สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่ ladda สิมาแกงหน่อไม้เนาะจ้ะ ซื้อมาจ้ะ นี่ได้ขวดหนึ่งจ้ะ ขวดบักใหญ่เลย การแกงหน่อไม้แบบง่าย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 ๆนะคะ เปิดออกมาจากขวดก็แกงเลยจ้ะ นี่จ้ะ หน่อไม้อวบๆเลยนะคะ ใส่ย่านางมาแล้วล่ะ นี่เป็นสินค้าจากเมืองไทยค่ะ อันนี้พี่ ladda ก็สิสับมันเนาะจ้ะเนาะ สินค้าจากเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็แข็งแข็งในแขวข่อยสิยำได้บ่นี่ เฮ็ดบาปเฮ็ดเวรข่อยหมู่ข่อยหลายเนาะ เอากระบอกอ่อนๆมาอัดกระป๋อง จมอีกแล้วล่ะจ้ะ ผักขาหนึ่งยอด ผักชะอมหนึ่งยอดจ้ะ แล้วก็จะมีเห็ดฟางหนึ่งดอกจะจูมหนึ่งจ้ะ มีอหยังอีกจ้ะ มีพริกแดงจ้ะ อยู่หน่วยหนึ่งจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ กินก็กินของกระป๋องจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาสำรวจเบิ่งว่ามีอีหยังแน่จ้ะ เทเลยเนาะ เราก็จะเอามาต้มก่อนนะคะ มีสตอแช่แข็งอยู่นิดหน่อยก็เอาใส่นะคะ แทนผักชะอมเนาะ สรรหากินไปละจ้ะ ปีนี้ตะไคร้พี่ ladda ไม่สวยเนาะ ปีนี้บ่งามจ้ะ อันที่ตายก็มีจ้ะ ก็เลยสิมาถอนไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะ นี่ตายแล้วจ้ะนี่ แต่อีตนเนี่ย เด้อ อย่าให้ได้กลับเมืองไทยเด้อ สิไปขนมาปลูกนี่นะ นี่จ้ะ ต้องเอามีดมาตัดเนาะจ้ะเนาะ ตะไคร้พี่ ladda จ้ะ เบิ่งแน่ สิเอาไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะ ทีนี้เราก็จะเอาตะไคร้ซอยมาตำเนาะ ตำใส่ข้าวเบื่อจ้ะ ตำเนาะจ้ะ ตำข้าวเบื่อ ตำได้ประมาณนี้เลยจ้ะ ตำได้ขนาดนี้จ้ะนี่ มาที่นี่ สูตรพี่ ladda เนาะจ้ะ ที่นี่พี่ ladda ก็สิเอาอันยานางฝรั่งมาใส่จ้ะ ยานางนี่ก็หญ้าเอ็นยืดจ้ะ ล้างจนมุ่นหมดเบิ่งนี่ ใส่หลายๆ จ้ะ มันจั่งสิมีวิตามินเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่ามันดีต่อร่างกายเฮาว่าซั่น พี่ ladda ก็สิกินจ้ะ มาเลยจ้า มาตำข้าวเบือต่อนะจ๊ะ ตำไปเรื่อยๆ จ้ะ ตำข้าวเบือทีหนึ่งนะคะ เอวเคล็ดเลยเนาะ สงสารอีแม่เด้ ลาวสิตำเลี้ยงเฮามาตั้งแต่น้อยนะจ๊ะ ตำแฮงกว่านี้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าอันนี้ถ่ายภาพ เลยเฮ็ดค่อยๆ ค่ะ นี่ ข้าวเบือพี่ ladda เขียวชอุ่มดีเลยจ้ะ ทีนี้ก็เอามาใส่พริกอีกจัก 4-5 เม็ดเนาะจ้ะ ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนจะเผ็ดเนาะ เพื่อนไม่ท้องเหล็กเหมือนพี่ ladda เขากินเผ็ดไม่ได้จ้ะ พอตำเสร็จแล้วเราก็เทน้ำอุ่นลงไปนะคะ จะเทน้ำอุ่นลงไป ข้าวเบือก็จะได้เขียวๆ แบบนี้จ้ะ น้ำเขียวๆ เลย เปิดฝานะจ๊ะ หอมกรุบเลยจ้ะ หอมอีหยังวะติ หอมหมากสะตอจ้ะ บางคนก็ว่าเหม็น แต่พี่ ladda ว่าหอมอะจ้ะ ใส่ข้าวเบือลงไปนะจ๊ะเนาะ ใส่ข้าวเบือแล้วก็คนนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ แกงหน่อไม้พี่ ladda จ้ะ ถ้าเมือกินบ้านบ่ได้ไปหรอกจ้ะ กินอยู่เมืองนอก กินของกระป๋อง กินสรรหาเอาเนาะจ้ะเนาะ ยานางก็หาเอาในสวนเฮาจ้ะ ยานางฝรั่งมีเด้อจ้ะเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บหลายจ้ะ นี่เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แกงหน่อไม้พี่ ladda ใส่ผักตามชอบจ้ะ แล้วก็จะใส่บวบกับพริกสดลูกโดดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะใส่ผักตามชอบนะ ผักที่เรามีเนาะพี่ ladda ก็ใส่ไปแล้วบวบเนาะ ทีนี้มาปรุงเลยจ้ะ ปรุงด้วยผงปรุงรส รสดีแทนชูรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ปลาร้าให้กลิ่นหอมนะจ๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ ล้างออกน้ำจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดแช่แข็งที่พี่ ladda ทำเนาะ ถนอมไว้เนาะ เห็ดเผิ่งจ้ะ แช่แข็งเอาใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้ก็คนเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะเนี่ย อันนี้คนภาคกลางก็จะเรียก แกงเปอะเนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่จ้ะ ผิดขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ คนอีสานเขาเอิ้นว่าแกงลาวหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ มาเก็บผักอีตู่ฝรั่งไปใส่แกงหน่อไม้ก่อนจ้ะ ไม่มีผักอีตู่ไทยเนาะ ก็เก็บผักอีตู่ฝรั่งนี่แหละจ้ะ เขาเอิ้นโหระพาเนาะจ้ะเนาะ ใส่จักสามยอดก็พอจ้ะ นั่นได้แล้วจ้ะ หอมปลาร้าจ้ะ ก็ใส่หมากอีตู่เข้าไป ลืมจ้ะ ลืมว่ามีบักอือ สิผ่าบักอือใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เบิ่งแน่จ้ะ เป็นตะมันเนาะจ้ะ ผ่าแล้วจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เมล็ดก็มีจ้ะ โอ้ย สิเอาในมันไว้เอาแนวแล้วจ้ะนี่ เป็นตะมันในเหลืองอุ้ยหุยอยู่จ้ะ เราจะสับแบบนี้เลยค่ะเนาะ สับเสร็จแล้ว พี่ ladda ก็จะเอามาใส่แกงหน่อไม้เลยจ้ะ ลืมไหมจ้ะ ลืมว่ามีอันบักอือไหมจ้ะ ต้มบ่นานดอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินจ้ะ ประมาณ 5 นาทีก็สุกแล้วจ้ะ อันนี้ไปใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ส่วนเมล็ดนี้พี่ ladda ก็จะแยกมันออกมาเนาะ จะไว้ไปปลูกเนาะ เนี่ยเป็นตะมันแท้จ้ะ เมล็ดจ้ะ นึ่งข้าวก็สุกแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก็สุกแล้วจ้ะ เนาะ ทีนี้เราก็จะตักแกงหน่อไม้เลยเนาะ นี่นะคะ แกงหน่อไม้ก็แล้วละจ้ะ มีหมากอันนี้นำจ้ะ หมากกระเจี๊ยบนะเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเผิ้งน้อยหนึ่งดอก แล้วก็มีบักอือเนาะจ้ะเนาะ
แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับมื้อนี้พี่ ladda ก็ขอเวลาไปกินข้าวกินน้ำกับแกงหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อจ้ะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ รสชาติก็บ่แพ้กินอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยบักม่วงสุกนี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ